นั่นครับกัดจริงๆ กัดแล้วก็วัดเลยนะครับนะ วัดเลยครับอย่าปล่อยให้สายหยอดนะครับนี่ครับ ไงครับนะ อย่างที่เราคิดไว้จริงๆครับมีตัวจริงๆครับหมายนี้ช่องนี้ สวยๆเลยนะครับ สวะมันเยอะนะครับผมก็เลย ไม่ส่งนานนะครับนะตัวเท่ากันเลยโอ้ หายเลย โทฟี่ผม ตีสวนลมตียากนิดหนึ่งครับคุม สาย PE ยาก แล้วก็ด้านบนเป็นสายไฟนะครับนะผมต้องตีให้ ตีโด่งไม่ได้นะครับต้องตีกดเลียด สวนลมแล้วก็ต้องกดเลียดด้วย แล้วก็ตัวนี้ จูเนียร์ V1 นี่5 กรัมนะครับ นี่ครับต้องตีเผื่อลมไว้ก่อน โอ้โหดูลมดิครับ ตียากมาก โอ้โหน่าตัวมาก โอ้โหลม ตรงนี้น่าโดนมากครับนะ เนี่ยครับ ฝั่งตรงนี้นะครับต้องเซตกล้องดีๆเดี๋ยวครับฝั่งนี้น่ามีตัว ตีไปเลยครับ หมายแรกไม่มีอะไรนะครับไม่ขยับเลยครับ โอ้โห สายจมครับนะ ไม่มีอะไรครับ ผมว่าน่ามีตัวนะ แต่ว่าเราตี สู้ลมไม่ไหวครับ กุ้งเยอะนะครับนะ ผมลากเหยื่อกลับมานี่กุ้งกระโดดเต็มเลยนะครับ นี่ครับกุ้งกระโดด กับตัวของกบยางเต็มเลยครับ น่ามีตัวมากครับหมาย ช่องนี้ ช่องมันสวยนะครับนะฮะ อ้าว โอ้โห หมายแตกอย่างนี้ ตีไป ตกแล้วก็คล้องกับตัว หญ้าเลยนะครับเมื่อกี้ คือผมใช้กิฟตรงนะครับมัน โอกาสที่มันจะติดมันจะสูงกว่า กิฟล็อกสแนปทั่วไปครับ เอ้านั่นครับกัดจริงๆ กัดแล้วก็วัดเลยนะครับนะ วัดเลยครับอย่าปล่อยให้สายหยอดนะครับนี่ครับ ไงครับนะ อย่างที่เราคิดไว้จริงๆครับมีตัวจริงๆครับหมายนี้ช่องนี้ สวยๆเลยนะครับ สวะมันเยอะนะครับผมก็เลย ไม่ส่งนานนะครับนะตัวเท่ากันเลยโอ้สุดแล้วครับ อย่าไปอย่าไปเอาตัวนี้เล็กกว่าตัวแรกนิดหนึ่งครับ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่สักประมาณ 3-4 ขีดครับ อันนี้ก็เพิ่ม action ในตัวของกบยางจูเนียร์ V1 นิดหนึ่งครับนะ ครับ กัดทุกตัว ขอเบ็ดต้องพลิกทุกตัวนะครับ อันนี้เราก็พลิกกลับมา นี่ครับหัวยางยังไม่เป็นไรเลยนะครับ นี่ตัวทดลองนะครับอีกหนึ่งตัว นี่ครับตัวสวยๆเลยโอเคครับ นี่ครับนะ ใหญ่นะครับ 3-4 ขีดได้ครับ โอเคครับนะเดี๋ยวเจอกัน ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ กับช่อง Aum On Tour สุดยอดมากครับ